Hello อ่าสวัสดีนะครับ ก็กลับมาพบกับครูโยอีกแล้วนะ กับรายการครูเตรูนั่นเอง วันนี้ก็ครูโย ก็จะมาสอนทำน้ำปรุงในวันสงสงกรานต์นะครับ ก็คือเออเนื่องจากวันนี้คือสดๆร้อนๆเลยก็คือวันที่ สิบสาม เมษายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็คือวันสงกรานต์เนาะเราตอนเนี้ยครูโยก็อยู่ที่โรงเรียน เพราะว่าเนื่องจากรับราชการครูเนาะเราก็จะมาสรงน้ำพระสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เรานับถือในโรงเรียนนั่นเองนะครับลำดับแรกนะ เราก็จะมาทำน้ำปรุงเออน้ำปรุงสำหรับการสรงน้ำพระแม่น้ำพระในที่เนี้ยก็คือ สรงน้ำไม่ว่าจะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในโรงเรียนหรือว่าเทวสถานต่างๆ องค์เทพเทวดาต่างๆเนาะที่ประดิษฐานที่โรงเรียนแห่งนี้ เพราะเราเชื่อว่าคือสงกรานต์อ่ะมันคือปีใหม่ไทยเนาะแล้วการสรงน้ำพระเหมือนเหมือนเราได้ชำระสิ่งที่สกปรกสิ่งที่ไม่ดีเหมือนพระปีหนึ่งเนี่ยเราไม่ได้ล้างใช่ไหมครับเราก็สรงน้ำเหมือนเป็นการอาบน้ำให้ท่านท่านก็จะมีความสะอาดท่านก็จะปกปักรักษามีความบริสุทธิ์ผุดผ่องนั่นเอง สิ่งที่ครูโยเตรียมมาวันนี้นะ ก็จะเป็นขัน ขันทองด้วยนะจ๊ะขันทองเพราะว่าความเป็นสิริมงคลนะชอบเกี่ยวกับทองแล้วก็น้ำประมาณหนึ่งเนาะน้ำบริสุทธิ์ น้ำแร่ก็ได้แล้วแต่ everything นะจ๊ะแล้วก็อย่างที่สองก็คือเป็น น้ำอบไทยนั่นเองยี่ห้ออะไรก็ได้นะสปอนเซอร์ก็คือเข้าได้นะน้ำอบไทยอะไรก็ได้แล้วก็เขย่าเนาะ เอออันนี้ครูโยไม่กักนะ ก็คือแบบ ไม่ใช่ว่าแบบโอ้โหน้ำเท่านี้เราก็จะเทน้ำอบไทยแบบนิดเดียวไม่นะก็คือใส่หมดเลยน้ำอบไทยยี่ห้ออะไรก็ได้เนาะ ก็จะมียี่ห้อดั้งเดิมอะไรอย่างเงี้ยเออแต่อันนี้ครูโยเอาตามความสะดวก ก็ใส่ลงไปเลยในน้ำทั้งหมด เนาะ จะได้หอมๆจรุงจิตเออ ทั้งหมด ปึ๊บ จากนั้นครูโยก็จะใส่ดอก ดอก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  ดอกดาวเรืองนั่นเองเออโบราณเนาะเขาก็จะมีความเชื่อว่าชื่อก็เป็นมงคลอยู่แล้วว่าดอกดาวเรืองก็คือเจริญรุ่งเรืองทำมาค้าขึ้นทำมาค้าขายดีชีวิตเนี่ยแบบเออเจริญรุ่งเรืองมีแต่รุ่งเรืองรุ่งโรจน์นะครูโยก็นำดอกดาวเรืองมาทั้งหมดอ่ะสาม หก เก้าดอกนั่นเองก็คือเลขมงคลอันนี้เนาะเลขมงคลของคนไทยเก้าก็คือก้าวไปข้างหน้าก้าวไปก้าวไปก้าวไปข้างหน้าก็ง่ายๆเลยก็คือ เด็ด ดอกเนาะแล้วก็ใส่ลงไป ดอกดาวเรือง เฟืองชีวิต มันคือเฟืองที่หมุน หมุนไปด้านหน้า นะจ๊ะก็จะมีเยอะไปไหมเนี่ยไม่เยอะเนาะ ไม่เป็นไร เราเตรียมมาแล้วมีเงินนะจ๊ะ สีสวยมาก นี่คือดอกดาวเรือง ใส่ลงไปเออเยอะเหมือนกันนะเยอะนะเนี่ย คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของโรงเรียนครูโยเนี่ยมีประมาณสี่เออสี่ที่เนาะแต่วันนี้ครูโยเตรียม พวงมาลัยมาห้าพวงเพราะว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำห้องที่ครูโยอยู่ก็คือห้องวิชาการเนาะ อ่ะเดี๋ยวครูโยจะบอกมีเคล็ดลับอะไรเยอะแยะมากมายเลยอุ้ยเยอะเหมือนกันนะเนี่ย เยอะอ่ะ ไม่เป็นไรใส่หมด ลดไปให้หมด ดอกดาวเรืองสำหรับตัวครูโยนะ ดอกไม้ที่นำมาถวายพระอะสำหรับครูโยนะถ้าเป็นดอกสวยงามอะ ครูโยก็ว่า ใช้ได้หมด เนาะเพราะว่าบางคนอาจจะมีความเชื่อต่างๆนานาอะไรอย่างเงี้ยแต่สำหรับครูโยครูโยเชื่อว่าอ้าวแล้วถ้าเราเกิดเป็นดอกไม้อะใครเขาอยากจะอยากเกิดเป็นดอกไม้ที่มันไม่โอเคใช่ปะเออ ถ้าดอกไม้สวยงามอะถวายไปเถอะเพราะว่าอิทธิคุณ ของการถวายดอกไม้พระหรือว่าสรงน้ำพระอะไรแบบเนี้ยก็คือจะทำให้เราเนี่ยมีเสน่ห์คือสวยอะไรเงี้ยเหมือนดอกไม้อุ้ยเยอะมากแล้วเนี่ย เยอะจริงๆคูณไปเลยจ้ะ คูณไป ไม่ได้ต้องได้เก้าดอก เก้าดอกนะจ๊ะ เออคูณไปอุ้ยทองเนี่ย ปีนี้รับทรัพย์แน่นอนทรัพย์กระจาย เนาะ อันนี้ โอเค <laughs> เยอะมากเก้าดอกเยอะจริงๆหลังจากนั้นคุณโยเตรียมมาก็คือกุหลาบนั่นเอง เห็นไหม กุหลาบเนี่ยมันเป็นสีแดงสีแดงก็คือมงคลของคนจีนเนาะเขาบอกว่าสีแดงเนี่ยมันจะมีพลังงานดึงดูดดึงดูดสิ่งดีๆเฮงๆอะไรเข้ามาในชีวิต เนาะแล้วกุหลาบก็ตัดกับสีอะไรตัดกับสีเหลืองกุหลาบเนี่ยกลิ่นเนี่ยละมุนมากก็คือ ครูโยอันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะการบูชาด้วยกุหลาบเนี่ย หรือทำอะไรต่างๆเห็นไหมงานแต่งนู่นนี่นั่นโน่นก็คือจะมีเสน่ห์ มีแต่คนรักเห็นไหมสีแดงคือสีแห่งความรักคนรักคนชอบโอ้เยอะมากแล้วเนี่ย โอเคไหม อ่ะคนรักคนชอบ เอาไป สุดท้ายแพงมากปีนี้ดอกมะลิ มะลิเนี่ยมันคือความอุ้ยหอมมาก หอมมาก มะลิเห็นไหม สีขาวบริสุทธิ์เหมือนจิตใจของครูโย ขาวบริสุทธิ์ผุดผ่องเนาะ ผุดผ่องเป็นยองใหญ่ ใส่ไปแบบไม่กักอันนี้ครูโยยังไม่อยากกดนะเพราะว่ากดไปเลยดีกว่าเนาะ เพราะว่ามันจะได้จมน้ำอ่ะครูโยเอาที่ลดน้ำมาด้วย โอเค มะลิแพงมากแต่มะลิหอมมากเลย โอเคเนาะ อ่าเดี๋ยวเราก็จะไป สรงน้ำสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในโรงเรียนเนาะแต่ก่อนอื่นเนี่ยอันนี้เราอยู่ห้องวิชาการเห็นไหมอันนี้ก็จะได้แล้วเนาะประมาณนึงเห็นไหมเอ่ย โอเคนะ อ่าด้านนี้ของครูโยก็จะเป็นเอ่อพระนารายณ์ก็จะเป็นเศียรพระนารายณ์กับสังเนาะเนื่องจากเราเป็นข้าราชการเนี่ยคือจริงๆข้าราชการน่ะสิ่งที่ตามมาหรือเป็นสัญลักษณ์เนี่ยก็คือครุฑนั่นเองแล้วหลายคนน่ะรู้ไหมว่า เทพองค์ใดที่ทรงครุฑก็คือพระนารายณ์นั่นเองเนาะก็คือพระนารายณ์เนี่ยถือว่าคือเป็นความเชื่อของคนไทยนะว่าเออกษัตริย์เนี่ย ถือว่าเป็นสมมุติเทพใช่ไหมก็คือเหมือนองค์นารายณ์นารายณ์ก็ต้องทรงครุฑและเราเป็นข้าราชการเนี่ยเราก็บูชาพระนารายณ์คือพระนารายณ์เนี่ยเป็นเทพแห่งการปกป้องเพราะจริงๆแล้วเนี่ยในศาสนาพราหมณ์ฮินดูเนี่ยก็จะมีมหาเทพถ้าเป็นผู้ชายเนาะมหาเทพสามองค์รวมร่างกันเรียกว่าตรีมูรติหนึ่งก็คือพระพรหมผู้สร้างเนาะสองคือพระศิวะก็คือผู้ทำลายทำลายที่นี้คือทำลายล้างสิ่งที่ไม่ดี สามก็คือพระนารายณ์ก็คือผู้รักษาโลกนั่นเองแล้วครูโยก็บูชาพร้อมกับสังอันนี้สังของจริงเนาะ ที่บ้านก็มีหลายขอนมากอันนี้คือของจริงเลยเขาบอกว่าการบูชาสังเนี่ยจะเกิดแต่สิ่งดีๆเพราะว่าเคยมีเอ่อคำพูดหนึ่งเคยได้ยินไหมสุดเสียงสัง อ่าคืออะไรเวลาในงานพิธีมงคลต่างๆเนี่ยเขาก็จะมีการเป่าสังแต่อันนี้ไม่ใช่สังเป่านะนี่เป็นสังสังธรรมดาเนาะ ก็คือเวลาเป่าไปมันก็คือความมงคลเนี่ยมันก็จะออกความมงคลก็จะเวลาเสียงสังอะไปสุดที่ตรงไหนความมงคลก็จะอยู่ คือบริเวณตรงนั้นสิ่งไม่ดีก็คือจะออกไปจะพังพินาศไป แล้ว การบูชาพระนารายณ์กับสังเนี่ยอิทธิคุณเนี่ยจะคูณสองไปเลยก็คือจะสำเร็จสำหรับครูโยนะสำเร็จเออสำเร็จมากอย่างที่สุดเลยอันนี้ครูโยก็ตั้งเอาไว้ที่เออห้องวิชาการก็คือที่ครูโยอยู่ เนาะวันนี้ก็ครูโยเตรียมพวงมาลัยมาห้าพวงพวงแรกก็คือไหว้ก่อนเลยก็คือ เอ่อพระนารายณ์เนาะสงกรานต์พระนารายณ์กับสังวางไว้ตรงนี้ อ่า ต่อไปเราไปดูสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำโรงเรียนครูโยกัน อ่าไปเลยนะเดี๋ยวจับมือถือไปด้วย ไป เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครูโยต้องไอ้นี่ก่อน เดี๋ยวมันจะหกอ่ะ เออ อันนี้นี่โอเค ไป อันนี้ออกจากห้องวิชาการ วันนี้ไม่รู้สีมีคนมาไหม อ่ะลงข้างล่าง อุ๊ยลืม ลืมอะไรรู้ไหม ลืมเอาพวงมาลัย เอาพวงมาลัยไปด้วย เดี๋ยวครูโยวางก่อน ถ้าน้ำหกก็คือจบ อ่ะเดี๋ยวครูโยเอาให้ดูเนาะอันนี้ก็คือเป็นพระนารายณ์พวงมาลัย <laughs> เอาไปด้วย อ่ะเดินลง หลายคนบอกว่าครูโยมูไหม ก็ลำดับหนึ่ง โอ๊ยโอ๊ยตาย สิ่งดีๆอ่ะไป ถ้าลำได้คือลำไปแล้ว อ่าปึ๊บปึ๊บ อ่ะตาม อ่ะเราจะไปส่งน้ำพระประจำโรงเรียนก่อน ไอ้ไม่ใช่ส่งพระพุทธรูปประจำโรงเรียน อ่าเห็นไหมตามไป บึบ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  นี่ พระประจำโรงเรียนครูโยงดงามมากแล้วก็อยู่ใต้ต้นโพด้วย อ่าเนี่ยเนาะ อ่ะครูโยขอตั้งตรงนี้ได้ไหม โอเค และครูโยก็ มีสองมือเนาะ มันก็ถือเยอะ อ่ะครูโยก็ถวายพวงมาลัย อ่าถวายพวงมาลัยอันนี้คือ นี่เนาะ ถวายพวงมาลัยเนื่องในวันสงกรานต์ แล้วก็อะไรก็จะนี่เลย เดี๋ยวครูโยขอคลุกก่อนได้ไหมอ่ะคลุก คลุก เออ หอมมากเลยอ่ะ รู้ว่าดอกไม้มันจะมากกว่าดอกไม้มันจะมากกว่าไอ้นี่อีกนะ อ่ะอันนี้ เนาะอันนี้ส่งน้ำก่อน ส่งเนี่ยเราก็ส่งที่บ่าของท่านเนี่ยเนาะ เออเห็นไหมเออ บางคนก็คือไปลดหัวเลยไม่ได้นะ ไปลดเศียรพระเลยไม่ได้ส่งที่บ่า อ่ะอันนี้ครูโยก็ตักดอกไม้อุ้มอวมไป ดอกไม้เยอะๆอุ้ยงดงามมากเห็นไหม อ่ะเมื่อกี้ อันนี้ครูโยอาจจะไม่ถึงครูโยอาจจะลดแค่ตรงนี้ อ่ามีความสุขครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุขการงานเจริญรุ่งเรืองให้พระปกปักรักษา อ่าอย่างนี้ เออส่งไปอ่าต่อไป ไม่เป็นไรวันนี้โรงเรียนเป็นของเรา ก็คือ โรงเรียนเป็นของอากาศราพระพุทธรูปประจำโรงเรียน ตามมา เออเห็นไหม โรงเรียนใหญ่โตอันดับหนึ่งในย่านพระสมุทรเจดีย์แห่งนี้ ฝั่งนี้นะจ๊ะโรงเรียนใหญ่โตสวยงามมากครูโยว่าโรงเรียนครูโยเนี่ยโรงเรียนอนุบาลพระสมุทรเจดีย์เนี่ย มีทัศนียภาพแล้วก็โรงเรียนที่ร่มรื่นที่สุดในจังหวัดแล้ว เห็นไหมได้บรรยากาศ แล้วอยู่ติดกับองค์พระสมุทรเจดีย์ด้วย เออ ต่อไป ก็จะไปที่ พระพรหมก่อนเลยพระผู้สร้าง นะ ลมแรง ลมแรงอ่ะเดี๋ยวครูโยนี่ก่อน ลมแรงฉัตรอาจจะล้ม อ่ะครูโยตั้งฉัตร เนี่ยเราต้องจัดองค์ประกอบให้ดี ไหมเดี๋ยว เอาใบไม้ พอดีว่าจริงๆครูโยถืออีกกล้องหนึ่งไงปกติครูโยจะต้องมา เห็นไหมนางลงนางลำ นางลงนางลำเนี่ย จัดให้ดี อ่า ตั้งองค์ประกอบให้มีความสะอาดงดงามโอเค เนาะ อ่ะแล้วก็เราก็ลาพวงมาลัยเก่า ลานะคะท่านเออ ราพวงมาลัยเก่าออก อ่า แล้วก็ทิ้งข้างๆเพราะว่าให้ย่อยสลาย แล้วก็ถวายพวงมาลัยก่อนกับองค์พรหมเนาะ อันนี้ไข่มุกคุโยก็ถวายนะ เออนี่เนาะถวายพวงมาลัยกับองค์พรหมจริงๆแล้วส่วนใหญ่อะคุโยจะถวายที่สัง เพราะว่าสังเนี่ยก่อกำเนิดแต่สิ่งที่ดีงานประทานความสุขแต่เราเป็นครูเนี่ยคัมภีร์ก็ได้คัมภีร์ก็จะอยู่พระหัตถ์ฝั่งนี้เห็นไหมเพราะว่าเราจะได้มีสติปัญญาเฉียบแหลมคุโยถวายสังตรงนี้ตรงสัง ชอบมากเลยเพราะว่าที่บ้านก็บูชาหลายขอน อ่าแล้วก็ ตัก น้ำปรุงจรุงจิต แล้วก็สาดไม่ได้นะ ก็คือลดไปที่ เนี่ยลดไปที่พระวรกายของท่าน ส่งน้ำ ขอให้ท่านปกปักรักษา แล้วก็ให้เรามีแต่ความสุขเยอะๆไปเลย ความสุขความเจริญรุ่งเรืองใน ใน วิชาชีพครูข้าราชการเนอะขอให้ได้ถึงเชี่ยวชาญพิเศษไปเลยนี่เห็นไหม งามนี่โอ้โห เห็นไหมท่านก็จะมีท่านก็จะ ท่านก็จะ ได้รับการส่งแล้วเห็นไหม อันนี้ได้นะล้าง ล้างพระบาทท่านก็ได้เห็นไหมส่งอย่างดี งดงามมากปีใหม่หนึ่งครั้ง ต่อไป เราไปที่ ต่อ ต่อไปเราไปที่ ศาลพระภูมิประจำโรงเรียน เนาะอ่ะเดี๋ยวครูโยขอเก็บก่อนมีอะไรตก อ่ะครูโยขอลาพวงมาลัย นมัสการนะคะท่านพระภูมิ อ่า ศาลพระภูมิเนี่ยก็คือ เออหลายคนอาจจะเข้าใจผิดจริงๆแล้วศาลพระภูมิเนี่ยก็คือเทพเราอัญเชิญเทพเนี่ยมาประดิษฐานเทพเทวดาเนี่ยมาประดิษฐานในสถานที่นั้นๆแต่ถ้าเผื่อเป็นส่วนศาลตายายอ่ะเดี๋ยวครูโยชูมศาลพระภูมิก่อนเนาะ ข้างใน ก็จะมีพระภูมิชัยมงคล ส่วนถ้าเผื่อเป็นศาลตายายเนี่ยก็จะเป็นอาจจะเป็นดวงวิญญาณหรือบรรพบุรุษที่เคย อยู่ณสถานที่แห่งนี้ท่านก็จะมาสถิตอยู่ในศาลตายายอ่ะอันนี้ครูโยตั้งฉัตรฉัตรล้ม ไปนิดนึง ก่อนอื่นก็จะถวายนี้ก่อนเลย ถวายพวงมาลัย เนาะถวายพวงมาลัย อึบ แล้วก็หลังจากนั้นก็จะ ถวายน้ำนั่นเอง ส่งน้ำ <laughs> ไม่ได้ถวายน้ำ ก็คือนี่เลย พระภูมิ ข้างๆไม่ได้สาดเข้าไปนะ เออสาดเข้าไปไม่ได้ ก็คือเหมือน รถโอเคเห็นไหม พระภูมิชัยมงคลท่านก็จะมีความสดชื่นแจ่มใส เวลาท่านสดชื่นแจ่มใสเนี่ยท่านก็จะพาทานประทานความสุขให้กับเราเราอยู่เนี่ย เราก็จะมีความสุขอ่านี่ ต่อไปก็จะยังไม่หมดนะไปต่อจ้าอันนี้คือศาลตายายอันนี้คุโยรถหลังคาเลยเนาะไม่อยากให้โดนข้างในกลัว กลัวอะไรเปียก เดี๋ยวข้างในมันเลอะ อ่าอันนี้ ไป เลยฝั่งนี้แล้วก็ฝั่งนี้ด้วยสวัสดีค่ะท่าน อ่าฝั่งนี้ เออ เห็นไหม พอเราคิดดีทำดีเนี่ย อะไรก็จะดีจริงๆนะครูโยเป็นคนที่ เออ ถ้าเรื่องพวกเนี้ยเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยเชื่อนะ เชื่อแบบสุดใจ แต่เวลามูอะไรเนี่ยต้องมูอย่างมีวิจารณญาณนะ เอออันนี้เราเชื่อแล้วคือเราทำตามประเพณีไทยด้วยเนาะแล้วก็พ่อแม่สอนมาด้วยสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรก็คือไหว้ไหว้หมด คือเราไม่ได้งมงายแต่เราไหว้หมดเข้าใจไหม เออ ต่อไป นี่ อ่า ต่อไป ครูโยจะสอนเคล็ดลับที่จริงๆแล้วไม่เคยบอกใคร สรงน้ำพระเนี่ยสถานที่ที่สำคัญในโรงเรียน อีกที่หนึ่งอันนี้โรงเรียนครูโยนะสวยไหม อยากจะบอกว่าหลายคนอาจจะไม่รู้ว่า เราจะต้องไปชำระด้วยเพราะว่าถือว่าเป็นสิ่งที่นักเรียนเนี่ย บอกเขาเรียกอะไรบอกเวลาทำความเคารพ ทุกวันนักเรียนทั้งหมดแถวตรง ก็คือเสาธงนั่นเอง เออเสาธงหลายคนอาจจะบอกว่าครูขา เสาธงคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไหมจริงๆแล้วคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะเพราะว่าการที่เราจะขึ้นเสาธงเนี่ยเราจะต้องโอ้โหอัญเชิญเทพเทวดาเยอะมากแล้วก็จะต้องมีพิธีขึ้นเสาธงด้วยเนาะอันนี้ครูโยก็ลดเสาธงเพราะว่าเนื่องจากเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ เนาะอันนี้เสาธงโรงเรียนครูโยใหญ่มากเนาะแค่ลดตรงเสาตรงนี้ เออท่านจะได้ดับชำระล้าง เนี่ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ นี่เสาธง ลองดูนะ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ เนาะ และสุดท้าย ครูโยก็จะนำน้ำอันนี้ที่เหลือเนี่ยแผ่เมตตา เนาะที่ไหนก็ได้ที่ที่มีดินน่ะอ่าที่น้ำเนี่ยจะลงสู่ พระแม่ธรณีให้พระแม่ธรณีเป็นสื่อกลาง ในการที่จะนำบุญของเราเนี่ยเผื่อเผื่ออะไรนะ เผื่อแผ่ไปถึงองค์เทพเทวดาโดยมีองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นประธานเนาะแล้วก็เจ้ากรรมนายเวรทุกภพทุกชาติใครที่คิดไม่ดีกับเราก็แพ้พ่ายไปอะไรอย่างเงี้ยแต่ส่วนใหญ่ก็คือมีแต่คนคิดดีๆไงเป็นกัลยาณมิตร อ่ะอันนี้ครูโยก็ลดนะก็นี่ไปเลย อธิษฐานจิต อ่าบทแผ่เมตตาก็ท่องในใจได้ มีแต่ความสุข เห็นไหมปื๊ดปื๊ดจบแล้วเลิศ อ่าเสร็จแล้วเห็นไหมเราก็ถือกลับ ห้องวิชาการอันนี้พาชมโรงเรียนเก๋ๆในวันสงกรานต์เห็นไหม เลิศนะ เนี่ยพอทำเสร็จปุ๊บ คือจริงๆพระสองพระสององค์เนี้ยก็ส่งได้แต่สูงมากไงครูโยปีนไม่ไหว เนาะอันเนี้ยก็คืออยากจะบอกว่า เป็นการสรงน้ำสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำโรงเรียนก็ทำให้เราชื่นฉ่ำใจใน ในอะไรในวันสงกรานต์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั่นเองนะครูเตลูก็ขอลาไปก่อนนะจ๊ะบ๊ายบาย